สวัสดีเพื่อนชาว eFootball อยู่ผม ParujCHANNEL อีกเช่นเคยนะฮะในคลิปนี้เนี่ยโอ้โหแพ็ควันพฤหัสนะครับรวม สาม ตัวท็อปในแนวรุกนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยสามคนนี้ก็เคยมาแล้วนะแต่ว่าก็มาเป็นแพ็คแยกของตัวเองนะครับคราวนี้เหมือนพี่โคมันรู้ไงว่า สาม ตัวนี้เป็น สาม ตัวที่ขายได้ดีมากๆนะบางคนอาจจะเปิดไปแล้วกับการเหมาแพ็คนะครับสามตัวนี้เลยก็คือโอ้โหแต่คราวนี้มัดรวมกันมาเป็น สาม ตัวท็อปนะอย่าง Eto'o แล้วก็คันโตน่าเนี่ยเป็น สอง ตัวที่ผมว่าในตำแหน่งกองหน้านะครับน่าจะเป็น top ห้า ในเกมนี้ส่วนเอ่อโยฮันคราฟล่างเนี่ยจริงแล้วค่าพลังดีนะแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยเล่นไม่ค่อยเข้ามือนะอาจจะด้วย playstyle deep lying ด้วยเพราะบางคนติดกับเอ่อตัวเป็น hole player นะคลิปนี้โอ้โหใครที่อยากจะเหมาแพ็คและได้กองหน้าดีๆนะผมว่าแพ็คนี้ยังไงก็คุ้มแต่ละตัวเนี่ยร้อยหกหมดแล้วแล้วก็มี skill พิเศษทั้งสามตัวโอ้โหเป็นแพ็คที่โอ้โหถือว่าคุ้มมากๆนะใครที่ยังไม่มีทั้งสามตัวนี้เลยซึ่งผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ยังไม่มีทั้งสามตัวนี้นะครับก็เลยจะมาเปิดแพ็คเนี้ยโอ้โหคิดว่ายังไงก็ถ้าเกิดได้คนหนึ่งอะยังไงก็คุ้มแต่ละตัวคือแบบสุดมากนะ Eto'o นี่ก็ top ห้าคันโตน่านี่ก็ top ห้านะส่วนโยฮันครับเอออาจจะไม่ได้เป็นตัว top ห้าของเกมนี้นะในตำแหน่งกองหน้าแต่ว่าก็เป็นตัวที่หลายๆคนยกว่าคือระดับตำนานนะครับของดีบางคนก็ยกว่าแบบโหบางคนก็เล่นเข้ามือนะแต่คิดว่าถ้าเกิดเป็น playstyle อย่าง hole player น่าจะเข้ามือกว่านี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมใครก็ได้จริงๆนะคือใครก็ได้เลยผมแบบไม่ได้ติดเลยนะครับโอ้ยังดีนะที่เราแบบไม่เปิดก่อนหน้านี้นะมาเปิดคราวนี้นะคุ้มเลยโอเคนะครับจัดไปนะครับกับงบครั้งแรกนะครับกับ หนึ่งพัน ทองที่มีอยู่หวังว่าจะมาเลยนะผมขอดูโยฮันครับแล้วกันนะครับ คือด้วยความที่พอมี หนึ่งพัน ทองไงมันกดได้ทีเดียวอ่ะมันก็ลุ้นหน่อยนะเพื่อนๆคือไม่ได้ลำนะแต่ว่ามันก็แบบนะอย่างว่านะครับคือมันพันทองอ่ะโอเคจัดไปมาเลยผลแรก หนึ่งพัน ทองออกเฮ้ยโอ้โหไฟม่วงครับผมจบเลยโอ้โหลูก้าโมดิตโอเคครับเพื่อนๆเก้าร้อยแรกไม่ออกเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะผมเติมมาอีก หนึ่งพัน ทองกลมๆนะครับก็หวังว่าจะออกนะสำหรับแพ็คนี้นะคนที่ผมอยากจะได้ที่สุดนะก็จะมี Eto'o นะส่วนคันโตน่าเนี่ยอันนี้เฉยๆนะไม่ค่อยอยากได้เพราะว่าผมมีอีกร่างนึงอยู่นะก็เลยได้มาร่างนี้ผมไม่ได้ใช้ส่วนอีกคนนึงนะอย่างโยฮันครับอันนี้ผมอยากจะได้นะเพราะว่าไม่ได้เล่นไม่ได้จับมานานนะครับคนที่ได้ใช้แน่ๆผมว่า Eto'o ได้ใช้แน่ๆโยฮันครับผมว่าน่าจะได้ใช้นะส่วนเอ่อคันโตน่าผมไม่ค่อยอยากได้นะครับเพราะว่าน่าได้มาคงไม่ค่อยได้ใช้น่าจะไม่คุ้มนะครับหวังว่าไม่ Eto'o ก็โยฮันครับนะครับสองคนนี้อยากจะได้มากๆเลยคลิปนี้ขอให้ออกพันตรงเนี้ยอยู่บัตรมาไฟดำเลยไหมไฟดำโอ้โหดำจริงๆครับผมเกลืออันนี้ไม่ใช่ดำออกนะเรียกดำโอ้ยเด็กเกอา โอเคเพื่อนๆผมจัดมาอีก หนึ่งพัน ทองกลมๆนะครับสำหรับใครที่ผมแพ็คแพ็คเนี่ยผมเป็นเชียร์ให้เปิดนะเพราะว่าได้ใครมันก็คุ้มจริงหรือถ้าเกิดเหมาเลยก็คุ้มนะใครที่ยังไม่มีสามคนนี้แล้วเปิดแพ็คเนี่ยโคตรคุ้มนะคือเอใครเล่นแผนหน้าคู่นะเอโต้คันโตน่ายืนคู่กันอย่างตึงนะแล้วก็เอาโยฮันคาไปเล่น เอ เอ็ม เอฟ ก็ยังได้นะหรือโยกไว้ปีกก็ได้นะครับ คุ้มจริงๆแพ็คเนี่ยใครที่ไม่มีสามตัวเลยนะคุ้มจัดๆนะส่วนใครที่มีแล้วสองนะผมว่าไม่ไม่ควรเปิดแล้วโอเคจัดไป โยฮันครับเอโต้มาไฟดำ แล้วใครว่าโอ้โหลูกากูโคตรเกลือเลยทีนี้ โอเคเพื่อนๆผมจัดมาอีกหนึ่งเอ่อเก้าร้อยทองกลมๆเลยนะครับคือ จริงๆแล้วแพ็คเนี้ยผมกะจะแรกกะไม่เปิดนะแต่แบบกะแบบหรือจะเปิดก็คงเปิดแบบเล่นๆนิดเดียวนะแบบไม่เยอะนะโอ้โหคือไม่อยากให้ลึกเลยอะ เปิดไปแบบเยอะมากๆนะอันนี้ผมขอลองดูสามตัวแล้วกันนะที่อยากจะได้นะก็ทั้งสามคนนะครับโอเคดูนิดหน่อยนะเปิดมาเนี่ยเกือบห้าสิบตัวแล้วนะยังเงียบนะครับไม่รู้แม่งมาเมื่อไหร่ช่วงหลังนี่ไอโกเออไอโคแม่งเคี้ยวจัดไอโคตัวนี่แม่งโคตรเคี้ยวเลยอ่ะ เปิดทีไรแม่งลึกทุกทีคลิปนี้ขออย่าลึกคนนึงนะขอคนนึงนะกำลังใจมาใจฟูแล้วหนึ่งคนขอ โอ้โห ไอโค ไอโคไอโคตมวยโอ้โห แม่งเอ้ยผมไม่ไหวแล้วเพื่อนๆผมจัดมาอีก สามพัน ทองเลยคือไม่เติมทีละนิดแล้วเติมแบบหนักๆไปเลย เปิดแม่งสามทีเนี่ยเนี่ย คือเปิดมาเนี่ยเกือบห้าสิบตัวแล้วนะครับยังเงียบอ่ะโอ้โหคือแพ็คเนี้ย เฮ้ยไอ้โคมึงกะให้กูเหมาอีกแล้วเหรอแพ็คที่แล้วก็เกือบเหมาแพ็คนี้แม่งจะเหมาอีกแล้วเหรอขอเถอะหนึ่งคนใครก็ได้ อ่ะจังหวะนี้คันโตน่าก็ยังดีวะนะครับมาโยฮันครับ หรือถ้าเกิดใครเปิดมาตรงนี้ถ้าได้ไฟดำเนี่ยโอ้โหยังไงเรียกว่าโคตรคุ้มนะใครใครออกไฟดำมาคอมเมนต์มานะผมบอกเลยโคตรคุ้มถ้าไฟดำอ่ะ ขอโยฮันครับเอโต้ คันโตน่าก็ได้มา ได้ไหมเพื่อนเม้นมาได้ไหมได้ไหม ไฟ ลุงไฟดำไฟลุงไฟดำเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้โอ้โหเกลือชิบหายเอาโอ้โหได้เฉยคันตัวเออโยฮันครับ เฮ้ยเมื่อกี้มันไฟม่วงผมนึกว่าเกลือโอ้โห ไอโค แหมใจยังดีอยู่นะเปิดมาห้าสิบตัวนะถือว่ายังไม่ลึกมากนะยังไม่ถึงครึ่งแพ็คได้แล้วหนึ่งนะครับโอ้โหกับโยฮันครับเดี๋ยวดูนี่มีพ่วงว่าอ๋อมีตัวไฮไลท์พ่วงนะครับแหมใจแอบแอบลุ้นอยู่นะกูอยากให้มันแบบพ่วงคันโตน่าอะไรอย่างงี้นะเอโต้นะโคตรคุ้มเลยโอเคนะเดี๋ยวดูผลประกอบการคลิปนี้นะผมเปิดไปก็มีกดเล่นๆไปแล้วร้อยทองหนึ่งทีนะครับก็เปิดมาประมาณห้าสิบตัวโอ้โหได้โยฮันครับเป็นตัวที่ผมต้องการเลยสำหรับคลิปนี้อยากผมเปิดต่อหรือพอแค่นี้ลองคอมเมนต์มานะครับแต่สำหรับผมผมว่าผมคุ้มแล้วนะเพราะได้ตัวที่ต้องการมากๆเลยนะครับอย่างโยฮันครับโอ้เพื่อนๆเปิดได้ไหมยังไงลองคอมเมนต์มานะครับใครได้ไม่ได้บอกมานะ